ท่านกำลังเข้าสู่บริการของเรือใบแดง
เฮ้ย ไม่ใช่
อ๋อบริการนวัตกรรมใหม่ของปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองตราเรือใบแดงที่ประกอบด้วยส่วนผสมของไคโตซานซิลิคอนและธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์กับพืชอีกสิบกว่าชนิดเช่นช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงทนทานให้กับพืชทำให้พืชโตเร็วช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดินแก้ปัญหาดินเปรี้ยวดินเค็มดินด้านใช้แล้วดินร่วนซุยพืชแตกรากได้ดีและช่วยแก้ปัญหารากเน่าโคนเน่าตายไม่รู้สาเหตุและลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมียาปราบศัตรูพืชและยังเป็นปุ๋ยเคมีที่ได้รับใบรับรองจากกรมวิชาการเกษตรจึงมั่นใจได้ว่าใช้แล้วได้ผลแน่นอนได้ผลแน่นอนสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อคุณตุ๊กโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง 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 ต้นใหญ่ใบตั้งเขียวทนผลผลิตเพิ่มต้องปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองตราเรือใบแดงเรือใบแดง